ดีค่ะ ทักทายนะคะเพื่อนๆ เก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนะคะ เห็ดหน้าแดงหน้าแลหน้ามกหน้ามนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดถ่าน เห็ดถ่านคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย ปื๊ดพี่น้อง พู้นล่ะ เห็ดแดง บานเบิดพี่น้องเอ้ย เห็ดแดงกับบานพี่น้องเอ้ย หาอยู่แถวนี้ก่อน แต่เก่าเห็ดแดงมันสิเกิดอยู่แถวนี้เนาะ เห็ดหน้าแล เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย ป่าประเทศนอร์เวย์นะคะ ข้อยก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกพี่น้อง มีแต่เล่นวิดีโออยู่นี่ล่ะ ถ่ายวิดีโอให้ตัวหมู่เจ้าเบิ่งอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ป่านอร์เวย์นะคะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปแย่งอันนี้กินเห็ดอัน เห็ดตะแตนชอบแต่ว่าอันแมงอิหยังกินพี่น้อง เห็ดตะแตนชอบเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดตะแตนชอบดอกหนึ่ง เออ ก็อยากหัวแต่ พ้อเห็ดหมุนอุปุยคือคนนั้นลงน่ะ <laughs> เอามาสิแม่นเจ้าของได้ซั่นดอก ว่าแต่เพิ่นเอาเห็ดหมุน เจ้าของให้มาเอาเห็ดหมุนคือกัน พี่น้องมาหาเห็ดตะกันพี่น้อง ซุ่มซุ่ม เป็นตามี ตามีพี่น้องเอ้ย หาเห็ดเด้อค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ให้ลูกได้เนี่ยเถิด เห็ดแดง เห็ดหน้าแหล่ หน้ามก หน้ามน โอ้ย พุ่นเห็ดดอกหนึ่ง พ้อเห็ดแดง เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดง เอาเห็ดแดงไปตื้มกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็ดแดงนะคะ เห็ดแดงเคียพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดปวกเด้อพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกนะคะ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดแดง เห็ดนาแล เห็ดปวก เห็ดมันปูพี่น้อง โอ้ โอ้ย เออ เอาไปสิ มันซุ่ม เออ มันซุ่ม มันก็เป็นตามีอยู่ มันพ้อเห็ดเฒ่าแล้ว เห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมากจอกหลอกแกกแหลก เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย พอได้ออกกำลังกายนะคะ ได้ออกกำลังกายไปพี่น้อง นอนอยู่บ้านแล้วมันอืด เก็บไปเก็บมาก็ได้แกงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย โอเคเด้อพี่น้องมา พอเห็ดเฒ่าแล้วพี่น้อง โอเคนะคะ มาพี่น้อง เห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย เอ้า พี่น้องฝนก็ตกริน เป็นตะเกิดตะเกิด พู้นล่ะพี่น้องดอกน้อยๆมัน ดอกกีๆมันกำลังเกิด เห็ดทักตะเลนพี่น้อง เห็ดทักตะเลนน้อยๆ หัวแต่จะเกิดพี่น้องเอ้ย ย่างป่าเด้อพี่น้อง มันเป็นป่าสวนคนเดินออกกำลังกายนะคะ มาเดินออกกำลังกายนำเพิ่น อ้าว คือบ่พ้อล่ะพี่น้อง ข่อยก็เลยได้แต่วิดีโอแต่พี่น้อง กีด มีบ่ พี่น้อง เห็ดคก มีแต่เห็ดอันก้นคกพี่น้องเอ้ย พ้อแต่เห็ดก้นคกพี่น้อง เอ้ย นี่นะคะ <laughs> พี่น้องได้เห็ด มันมุ่นเบิดพี่น้อง เฒ่าเบิด โอ้ย นี่ไง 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 พี่น้อง นี่มักกินเห็ดจั่งซี้พี่น้อง เห็ดแดงเคีย เห็ดแดงเคีย มันจะออกสีแดงเรื่อๆเนี่ยพี่น้อง โอ้ย เออ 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 นี่พี่น้อง เห็ดแดงเคีย จะออกสีแดงๆนะคะ จะออกแดงๆพอได้เคียแน่พี่น้อง นี่ น้องมันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว เทิงอิ่ม เทิงบ่ค่อยพ้อเห็ด มันก็เมื่อยหาตั๊วพี่น้องบัดนี้ โอเค พี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นก็ไปหา เพิ่นบ่ถ่ายวิดีโอคือข่อยดอก ข่อยก็ถ่ายวิดีโอ พี่น้อง กิกีมัน เห็ดกีกีมันพี่น้อง น้องเอ้ย แซ่บ เห็ดกีกีนะคะ พ้อเห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ เห็ดน้ำหมาก พี่น้อง โอ้ย นี่มันเฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย ย่างหนทางพี่น้อง ข้อยยังค่อยหลง ย่านหลงป่า โอ้ย กิด โอเค โอเค ติ เออ ยังไคอยู่เจอ เพิ่นเจอเห็ด เพิ่นพ้อเห็ดพี่น้อง เห็ดพี่น้อง ข่อยบ่ทันพ้อเห็ดจักดอกอยู่ ข่อยบ่ได้ถ่าย พ้อ มาพี่พ้อแต่เห็ดอันมันเน่าแล้วนะกิด มันหลาย มันเน่านะ อ๋อ พี่พ้อแต่มันเน่าแล้ว มันเน่า เออ นี่ พอแล้ว เห็ดมันปู เห็ดมันปูมันก็เกิดอยู่นำป่าจั่งซี้ล่ะกิด พี่น้องเอ้ย ตาเริ่มลายแล้วพี่น้อง ตาเริ่มลายแล้วพี่น้อง เออ แต่ว่ามันซุ่มดีๆเนาะ พี่น้องเอ้ย โอเคเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ ได้เห็ดแล้วพี่น้อง พอแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยได้เห็ดส่ำนี้พี่น้อง ได้ 15 นาที คาแต่ถ่ายวิดีโอ ข้อยเลยบ่ได้พ้อเห็ด พี่น้อง นี่เห็ดดินนะคะ เอาเห็ดดินน่ะ พี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง มันเอา ฮะ พี่พ้อเห็ดอัน เห็ดคือยังเห็ดหน้าแหล่แล้วพี่นั่นบ่ฮู้บ่มั่นใจแต่พี่ก็เอา พี่มาถามอีกรอบนึงคือยังเคยเอา เห็ดแบบว่าคือเฮาเบิ่งมาหันนะกิจ เออ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เอามาพี่ มันซุ่ม มาพี่ก็ค่าจะถ่ายวิดีโอกัน โอเคเลยพี่น้อง แค่นี้นะคะพี่น้อง นี่แหละ บ๊ายบาย โอเค โอเค บ๊ายบาย ใช่ โอเค ไป พี่ เออ เออ เดี๋ยวพี่น้อง ปื๊ด เห็ด พี่น้องเห็นดอกบักงามบักงามเนี่ย พี่น้องเอ้ย พี่อยากหาเห็ดแบบนี้ล่ะกิจเอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่มีหมู่ พู้นล่ะ เบิ่มเบิ่มเลยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย พ้อกันไงพี่น้องเด้อ คุยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ดีใจแล้วพี่น้องได้เห็ดหน้าแหล่แล้ว